เตรียมสัมผัสกับความรักที่ดังชัด รักที่มีความหมายมากกว่าคำพูด รักที่สัมผัสได้ด้วยใจ ภาพยนตร์ที่ได้รับเสียงชื่นชมจากทุกคนที่ได้ดู สร้างจากหนังสือการ์ตูนที่มียอดขายมากกว่า2.5 ล้านเล่มในประเทศญี่ปุ่น การันตีคุณภาพด้วยการเข้าชิงรางวัล Best Animation จากเวที Japanese Academy Awards ครั้งที่ 40 และทำรายได้มากกว่า 2,000 ล้านเยนของ Box Office ประเทศญี่ปุ่น เมื่อนักเรียนหนุ่มหัวโจกที่ชอบแกล้งนักเรียนสาวที่มีปัญหาทางการได้ยิน จนเธอต้องย้ายออกจากโรงเรียน และเป็นความผิดที่ติดตัวเขามาโดยตลอด เมื่อเขาได้กลับมาพบเธออีกครั้ง เขาจึงอยากแก้ไขตัวเองเพื่อลบล้างความผิดที่เคยทำไว้ เกิดเป็นความผูกพัน ทั้งสองคนจะช่วยเยียวยาแผลในใจของกันและกัน จนเป็นความรักที่ดังชัดมากกว่าคำพูด สัมผัสพร้อมกันใน A Silent Voice รักไร้เสียง 23 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์